วันนี้ผม มีพ่อค้ามาซื้อใบตองนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาดูว่าการปลูกกล้วยเพื่อขายใบกับการปลูกกล้วยเพื่อขายหวีเนี่ยขายผลกล้วยเนี่ยแบบไหนมันจะได้มากกว่ากันนะครับผมผมไม่ค่อยได้ขายใบตองนะครับผมพอดีวันนี้บังเอิญนะครับผมมีพ่อค้าเข้ามาในสวนแล้วก็มาขอซื้อใบตองผมก็เลยจะทดลองขายใบดูวันนี้ว่าจะได้ใบตองสักกี่กิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมวันนี้ขายใบตองพ่อค้านี่มาจากอ่างทองนะครับผมอำเภอไชโยนะครับผมเขาบอกว่าเขาไปส่งที่ตลาดอ่างทองนะครับเอาใบตองไปส่งตลาดอ่างทอง เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาตัดยังไงขั้นตอน การทำงานของเขาเป็นยังไงนะครับผมเราไปดูกัน นี่ครับการตัดใบตองนะครับผมของมืออาชีพ นะครับมีดคมมากนะครับผมกระตุก ทีเดียวร่วงเลยนะครับผม อ่า คมมากเลยมีด ตัดด้วยความชำนาญนะครับผม พ่อค้านี่เขาก็จะรู้นะครับผมว่ากล้วยเนี่ยควรจะเหลือเอาไว้กี่ใบให้มาเลี้ยงต้นนะครับผมเขาจะไม่ตัดหมดนะครับ คือไม่ตัดแบบตัดทุกกิ่งตัดทุกใบเนี่ยไม่ตัดเลยนะครับผมก็จะเลือกตัดเอานะครับผมมืออาชีพเขาก็จะรู้ว่า กล้วยควรจะเหลือไว้กี่ใบ ใบที่แก่เกินหรือใบอ่อนเกินเขาก็ไม่ตัดไปนะครับผมเอาใบที่ใช้ได้เท่านั้น นี่นะครับตัด คนตัดก็ตัดนะครับ คนเก็บใบตองก็เก็บนะครับผมเก็บ นะครับ นี่นะครับลักษณะใบที่ใช้ได้นะครับผมมีแตกบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับผมขอแค่ใบอย่าแก่เกินแล้วอ่อนเกินนะครับผมหรือว่าเป็นใบไหม้ แบบนั้นไม่เอานะครับ อ่าเดี๋ยวพี่ขอดูใบมีดหน่อยดิใบมีดใบมีดตะขอหน่อยถ่ายใบมีดตะขอหน่อยอ๋อเป็นไม้ไผ่ด้ามยาวแล้วก็เอามีดนะครับผมเอามีดรับให้คมเลย แล้วก็เอามาผูกกับปลายตะขอนะครับผมปลายไม้อ๋อลักษณะอย่างนี้นะครับผมทีแรกผมคิดว่าเป็นตะขอเคียว นะครับผมไม่ใช่เคียวนะครับผม เอามีดไปทำเป็นเงี้ยงเลยนะครับผมมีดรับให้คม โหไวมากนะครับผมกระตุกทีเดียวขาดเลยนะครับผมกระตุกทีเดียวในขาดเลย พอตัดเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะมา เอ่อลิดเอาแต่ใบกล้วยนะครับผมเอาก้านออกนะครับผม นี่คือขั้นตอนนะครับผมก็จะมีอีกคนหนึ่งอีกแผนกหนึ่งทำการลิดใบตองนะครับ ดูนะครับผมทำด้วยความชำนาญนะครับผมคือ แกทำบ่อยเป็นอาชีพนะครับ นะอย่างเรานี่ จะลิดใบตองก้านหนึ่งเนี่ย ขาดแล้วขาดอีก แต่นี่มืออาชีพทำดูนะครับผม ลูดทีเดียวเนี่ยลูด ได้ใบตอง แบบสวยๆเลย นะครับผมนี่คือก้านนะครับผมจำนวนก้าน นะครับ ก็จะมานั่งทำในร่มนะครับผมสำหรับแผนกนี้นะครับ หลังจากที่เขาลิดใบเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาพับเป็นแหนบแบบนี้นะครับ นี่นะครับเอาใบตองมาพับ มาเป็นแหนบ แล้วก็กองรวมกองรวมนะครับผมเตรียมชั่งกิโลต่อไปนะครับผม พอพับเป็นแหนบเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาชั่งกิโลนี่นะครับผม แหนบละสิบกิโล นะครับ
มัดมัดนะมัด
อ่า มัดละสิบกิโลนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็เอาไปตั้งไว้รอมัดนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พ่อค้าหน่อยนะครับผมว่าเขาซื้อกิโลละเท่าไหร่ ซื้อไกลไหมรับซื้ออยู่ทุกวันไหมนะครับผม พ่อค้านี่ชื่อคุณแอมนะครับผมสวัสดีครับคุณแอมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณแอมครับผมวันหนึ่งเนี่ยตัดวันละกี่ร้อยโลครับผม
เขาก็ตามเราเขาสั่งครับว่าบางทีก็สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยแล้วแต่เขาจะสั่ง
ครับ
ครับ
วันนี้ซื้อผมกิโลละสี่บาทเนี่ย หักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยวันวันหนึ่งได้ประมาณถึงวันละพันไหม
ก็ ถึงอยู่ครับ
ถึงอยู่นะครับผมมีรายได้วันละพันแต่ก็มาวันนี้มาสามคนนะครับผมมาสามคนพ่อแม่ลูกนะครับผมมาช่วยกันทำงานนะครับ
ครับผม มาสามคนครับ
แล้วถ้ามีคนอยากติดต่อขอซื้อเอออยากจะขายเนี่ยติดต่อคุณแอมจะไปซื้อห่าง ไกลไหมพื้นที่บริเวณ ที่ต้องซื้อในละแวกภาคกลางเนี่ย
ก็ อ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทอะไรครับ
อ๋อ
สุพรรณลพบุรีอยู่ในในละแวกนี้ครับ
อ๋อในละแวกภาคกลางนะครับผมในพื้นที่ใกล้เคียงก็จะไปซื้อหมดต้องมีจำนวนเท่าไหร่เขาต้องเอ่อชาวสวนเนี่ยต้องปลูกประมาณสักกี่ไร่ดี ถึงจะเข้าไปซื้อได้
ผมรับหมดครับ
รับหมด
มีเท่าไหร่ก็รับ
มีเท่าไหร่ก็รับปลูกงานครึ่งงานนี้ก็รับนะ
ก็รับหมดครับ
รับหมด การขายใบปลูกกล้วยขายใบกับขายขายผลเนี่ยขายหวีกล้วยเนี่ยเอ่อคุณแอมคิดว่า ชาวสวนควรจะ น่าจะปลูกขายกล้วยหรือขายเออขายขายผลหรือขายใบดี
อืมอยู่ที่คนเขาชอบครับแต่ว่าผมว่าขายขายเครือนี่มัน ปีหนึ่งมันขายได้ไม่กี่ครั้ง
ครับ
ราคามันมีขึ้นมีลง
ฮะ
แต่ใบเนี่ยมันมาได้ทั้งปีครับถ้าเกิดเราให้น้ำดีๆก็ เดือนหนึ่งก็สองครั้งสามครั้ง อยู่ที่การให้น้ำใบออกมาดีไม่ดีแต่ราคาจะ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 ส่งตัวมากกว่า
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับผม
ถ้าอย่างขายเครือนี่ก็ นู่นครับบางทีก็ราคาแพงก็อยู่ที่เทศเทศกาลนี่
อืม
แต่ราคาพื้นบ้านก็ก็ไม่เท่าไหร่หวีก็ไม่กี่บาท
ถ้าให้คุณแอมประเมินว่าประมาณหนึ่งไร่เนี่ยชาวสวนเนี่ยจะมีรายได้ประมาณเดือนเท่าไหร่คือสมมุติว่าเราหนึ่งเดือนตัดหนึ่งครั้งเนี่ยหนึ่งไร่เนี่ยหนึ่งพันบาทหรือสองพันบาทเนี่ยพอได้ไหม
ได้ครับประมาณพันถึงสองพันได้ใกล้เคียงครับ
ครับผมถ้าหนึ่งไร่เนาะรายได้ต่อไร่นะครับผม
ถ้าหนึ่งไร่ ได้ครับ
เดือนหนึ่งเนี่ยถ้าให้น้ำไปดีคุณแอมบอกว่า เดือนหนึ่งตัดได้ถึงสามรอบนะครับสำหรับตัดใบขายนะครับผม นี่ก็เป็นข้อมูลเล็กๆนะครับผมจากคุณแอมซึ่งเป็นพ่อค้าถ้า เพื่อนๆแฟนๆผม เอฟ ซี ในช่องของผมเนี่ยอยากจะขายใบกล้วยขายใบตองให้คุณแอมเนี่ยเบอร์อะไรครับผมติดต่อเบอร์อะไรดีครับ
ศูนย์แปดหกครับหนึ่งสองแปดสี่ศูนย์เจ็ดแปดครับ
ครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรคุณแอมเอาไว้นะครับผมเพื่อนๆอยากจะ ขายใบตองนะครับผมยังไม่มีพ่อค้าซื้อเนี่ยติดต่อไปที่คุณแอมได้นะครับผมคุณแอมก็จะไปตัดนะครับผมคือตัดเองนะครับผมชาวเจ้าของสวนไม่ต้องทำอะไรนะครับผมวันนี้ซื้อผมกิโลละสี่บาทนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะ มาดู มาดูตอนสุดท้ายนะครับผมว่าวันนี้ผมขายได้เท่าไหร่ในกล้วยพื้นที่ประมาณสามไร่ซึ่งไม่เคยตัดใบขายเลยนะครับผมผมปลูกเพื่อขายผลแต่วันนี้ทดลองขายใบให้คุณแอมดูนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมถ้าอยากขายอย่าลืมติดต่อไปที่คุณแอมนะครับผมเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะขึ้นบนหน้าคลิปเอาไว้นะครับ ใครอยากขายไม่มีพ่อค้าก็ติดต่อไปได้ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนในการมัดนะครับผมอันนี้เป็นแผนกมัดขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ นี่นะครับใช้ก้านกล้วยสามก้านรองนะครับผมแล้วก็เอาไปตองอีกใบหนึ่งนะครับผม สองใบนะครับผมมาลอง นะครับ แล้วก็ ใบตองที่มัดเป็นแหนบไว้เนี่ยพับเป็นแหนบเอาไว้เนี่ยเอามามาเรียงนะครับ นี่มืออาชีพทำนะครับผมเพื่อนๆดูเลย นี่ครับกว่าจะขายได้นะครับผมพ่อค้านี่ ต้องทำให้ของให้มันหน้าตาสวยงามด้วย แพ็คกิ้งนะครับผมของมันจะได้น่าซื้อนะครับ นี่ครับมัดหนึ่งสิบกิโลเนี่ยชั่งไว้แล้วนะครับผมเนี่ยชั่งไว้แล้วสิบกิโลเนี่ยชั่งไว้แล้วนะครับผมทีนี้มันก็จะมาจัดเรียงแล้วก็ทำการ packing นะครับผมแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนนี้จะมัดแล้วนะครับผม นะครับตบให้เสมอกดนะครับผมกดแล้วเอาใบตอง ที่รองเอาไว้นี่นะครับผม มัด เหมือนเป็นกล่องห่ออีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็ใช้ก้านกล้วยนะครับผมไม่ได้ใช้เชือกอะไรก็ก้านกล้วยที่เราลิดออกนั่นแหละครับผม เอามามัด นี่นะครับ นี่ครับมัดอย่างแน่นหนาเลยนะครับ นี่ครับ มัดสาม มัดสามก้านนะครับผมเอากล้วยเหมือนเราเอาเชือกมามัดสามเส้นนะครับ นี่นะครับขั้นตอน ใบตองกว่าจะไปถึงผู้บริโภคนะครับผมไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมผมเห็นขั้นตอนในการตัดในการแบกการตัดการหามนี่ โอ้โหยุ่งยากมากนะครับผมไม่ใช่เรื่องหมูหมูนะครับผม พ่อค้าเอากำไรเรามากกว่าปกตินี่มันมันสมเหตุสมผลของเขานะครับผม นี่ครับ มัดเสร็จแล้วนี่นะครับผมก็จะเรียงแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามานับกันตอนสุดท้ายนะครับผมได้กี่กิโลวันนี้ กับพื้นที่กล้วยประมาณสามไร่นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะครับผมว่าวันนี้เราตัดใบตองขายใบเนี่ยได้กี่กิโลนะครับผม ก็ทำเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมที่กองไว้เนี่ยนะประมาณสัก ประมาณสิบ ร้อยกว่ากิโลนะครับผมร้อยยี่สิบโลร้อยสามสิบโลนะครับผมแล้วก็ ยังทำไม่เสร็จอีกนะครับผมตอนนี้ห้าจะหกโมงแล้วนะครับผมยังไม่เสร็จเลย นะครับ ก็ดูประเมินจากคร่าวๆก็น่าจะได้ประมาณสักสามร้อยกิโลนะครับผมจาก พื้นที่ปลูกกล้วยเนี่ย สามไร่แล้วก็เป็นการตัดเล็มนะครับผมตัดเที่ยวแรกเพราะว่าผมไม่เคยขายใบเลยนะครับผมเป็นผมปลูกเพื่อขายขายผลนะครับผมขายหวีนะครับ สุดท้ายนะครับผมผมก็ ตัดใบขายเนี่ยนะครับผมตัดใบตองขายเนี่ยระยะปลูกของผมนะครับผมไม่ได้ปลูกเพื่อ เอ่อสำหรับในการตัดใบ การปลูกกล้วยตัดใบขายเนี่ยระยะปลูกมันจะชิดกว่านี้นะครับผมระยะประมาณ สองคูณสองเมตรนะครับผมแต่ที่ผมปลูกอยู่เนี่ยระยะปลูกเนี่ยมันสี่คูณสี่ สี่คูณสี่เมตรคือมันห่างไปนะครับผมสำหรับคนที่ตัดใบขายเนี่ยเขาจะปลูก ระยะชิดอย่างที่ผมบอกสองคูณสองเมตรเพราะฉะนั้นจำนวนที่ผมได้เนี่ยมันอาจจะได้น้อยกว่าในสภาพความเป็นจริงที่เขาตัดใบตองขายถ้าปลูกระยะประชิดมันก็จะได้ใบตองมากกว่านี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองขายใบตองดูเนี่ยประมาณสัก สองเที่ยวสามเที่ยวดูว่าเดือนหนึ่งเนี่ย มันได้เงินกี่บาทมันน้อยกว่าหรือมากกว่าในการขายผล แล้วถ้ามันขายใบดีกว่าพ่อค้าที่มารับซื้อเนี่ย มารับประจำมาซื้อเป็นพ่อค้าประจำกันเนี่ย ก็อาจจะเปลี่ยนใจนะครับผมปลูกเพิ่มแล้วก็เป็นการขายใบตองโดยเฉพาะเพราะว่าการตัด ปลูกกล้วยเพื่อขายใบเนี่ยมันดูแลแค่น้ำอย่างเดียวนะครับผมไม่ต้องดูแลเรื่องปุ๋ยนะครับมันจะง่ายกว่าในการขายผลเพราะว่าขายผลเนี่ยต้องให้ปุ๋ยในการทำให้ผลมันใหญ่นะครับผมค่าใช้จ่ายมันต่างกันนะครับถ้าผมมีพื้นที่ว่างนะครับผมผมมีพื้นที่ว่างอยู่อีก สองสาม ไร่ในหน้าฝนปีหน้าเนี่ยผมอาจจะปลูกกล้วยเพิ่ม เพื่อขายใบก็ดูแนวโน้มของพ่อค้าก่อนนะครับผมดูเราศึกษาพ่อค้าก่อน ถ้าเขามาซื้อประจำ แล้วก็ เป็นพ่อค้าที่ดี นะครับ ก็จะอาจจะปลูกกล้วยขายใบโดยเฉพาะนะครับผมเราเรามาติดตาม อ อนาคตกันต่อไปนะครับผมว่าปลูก ปลูกกล้วยขายใบหรือขายผลมันดีกว่ากันนะครับผมแต่ตอนนี้ผมเริ่มมีแนวโน้มที่จะปลูกใบขายแล้วนะครับผมมีความคิด ที่จะปลูกเพื่อตัดใบขายสำหรับการปลูกกล้วยนะครับ ก็ เป็นความรู้นะครับผมตั้งแต่ขั้นตอนในการตัด นะครับผมเรามีกล้วยอยู่ เราจะขายใบตองยังไงเนี่ย เราก็ ทำอย่างที่ผมบอกนะครับผมเดี๋ยวมีคนมารับซื้อพ่อค้าอาจจะหายากหน่อยหรือบางคนบางครั้งมันอาจจะหายากหาง่ายแต่เราไม่รู้แค่นั้นเองว่าคนไหนที่รับซื้อแต่ผมถามคุณแอมแล้วเนี่ยคุณแอมก็บอกว่าคนรับซื้อใบตองเนี่ยมีเยอะนะครับผมเพียงแต่ว่าเขาจะรู้เราหรือเปล่าว่าเรามีกล้วยขายเพราะฉะนั้นการไปเผยแพร่ ส่วนของเราบน Facebook ประกาศขายใบตองเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นช่องทางที่ดีในกลุ่มคนซื้อขายใบตองนะครับผมนี่ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งในการทำเกษตรก็เอามาเล่าเพื่อนๆฟังครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ